ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนการเจาะเกสรนะครับ เราก็ ตัดกระดาษนะครับเป็นรูปวงกลมนะครับ ขนาดประมาณหลอดด้ายนะครับ จากนั้นนะครับ เอาไปชุบน้ำนะครับ ให้กระดาษเปียกนะครับ แล้วเราก็นำมา ติดนะครับ วางทาบลงไปนะครับ บนฟักทองอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการนะครับ เจาะลงไปนะครับ ความลึกนะครับ ความลึกประมาณเซนครึ่งนะครับ ระดับประมาณเท่านี้นะครับ ตั้งมีดเก้าสิบองศานะครับ แล้วเราก็ กรีดนะครับ เป็นวงกลมนะครับ จนรอบเลยนะครับ หลังจากกรีดจนรอบวงแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา เอียงมีดนะครับ ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ กรีดนะครับโดยรอบนะครับ ให้ตัดกับ รอยที่เรากรีดไว้ในครั้งแรกนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ สำหรับ คนที่ฝึกหัดใหม่นะครับ เราก็ ตัดออกทีละนิดก็ได้นะครับ นะครับ สำหรับใครที่ชำนาญแล้วเราก็กรีดนะครับ เอียงมีด สิบห้า องศา นะครับ แล้วก็ กรีดไปโดยรอบเลยนะครับ โดยเอียง สันมีดนะครับ เข้าหา จุดศูนย์กลางนะครับ ถ้าเราแกะแล้วไม่ออกนะครับ ก็ให้ย้ำ ในรอยเดิมนะครับ นะครับ ปาดอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้กลีบ เรียบสวยงามนะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ จากนั้นนะครับ เอียงนะครับ เอียงมีดออกนะครับ เอียงมีดออก ประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วเราก็ กรีดไปเลยนะครับ โดยรอบวงนะครับ นะครับผม ปาดแต่งอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้ ไม่มีรอยนะครับ ไม่ให้มีรอยตัดนะครับ ตรงบริเวณที่เราจะแกะสลักนะครับ ปาดแต่งให้เรียบเนียนนะครับ ก่อนที่เราจะแกะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เกลานะครับ เกลาอีกหนึ่งครั้ง ให้มีลักษณะโค้งมนนะครับ เหมือนรังเต่านะครับ ซ้อนอยู่ด้านในนะครับ เกลาส่วนของเกสรอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแบ่งนะครับ ให้เราแบ่งส่วน ที่เราจะแกะเกสรนะครับ เป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้เราแบ่งครึ่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ แบ่งนะครับ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ได้สี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ในแต่ละช่องนะครับ ให้แบ่งออกอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ นะครับ จำนวนแปดช่องเท่าๆกันนะครับ ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับเป็นขั้นตอนในการแกะกลีบนะครับ ให้ใช้ปลายมีดนะครับ กรีดขึ้นมานะครับ เป็นลักษณะมุมแหลมนะครับ วาดขึ้นไปนะครับสองกลีบก่อนนะครับ หลังจากที่เราวาดสองกลีบแล้วนะครับ ตะแคงมีดแล้วก็ปาดนะครับใต้กลีบออกนะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ จนครบทั้ง แปด กลีบนะครับ กรีดขึ้นมานะครับ ให้เป็นมุมแหลมนะครับ ตะแคงมีดปาดใต้กลีบออกนะครับ มุมด้านในนะครับ เวลาเราจะขึ้นกลีบใหม่ วาดให้มุมแหลมชนกันเลยนะครับ ปาดใต้กลีบออกลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการแกะร่องด้านในออกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตะแคงมีดแล้วก็เอียงนะครับ ให้ได้ลักษณะนี้นะครับ ปาดแล้วก็หักมุมลงนะครับ หักด้านคมมีดลง ฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะครับ ให้มีลักษณะเป็นร่องซ้อนลงไปตรงกลางนะครับ ถ้าหากเราแกะแล้วนะครับ ดึงแล้วไม่ออกง่ายๆ เราก็ต้องให้แกะย้ำนะครับ ไปในรอยเดิมนะครับ ทำเช่นเดียวกันนะครับ จนครบทั้ง แปด กลีบเลยนะครับ หลังจากที่แกะร่องด้านในของเกสรนะครับ ชั้นแรกครบทั้งแปดกลีบแล้วนะครับ ก่อนที่จะขึ้นชั้นต่อไปนะครับ ให้ใช้ปลายมีดนะครับ เกลานะครับ ให้เป็นลักษณะหลังเต่านะครับ ซ้อนกันอีกชั้นหนึ่งก่อนนะครับ เกลาลบมุมนะครับ ให้โค้งมนก่อนที่จะขึ้นชั้นต่อไปนะครับ แล้วก็ให้มีลักษณะที่ ต่ำลงกว่าชั้นก่อนหน้าเล็กน้อยด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ทำการแกะนะครับ เป็นกลีบนะครับ ก็คือใช้ปลายมีดนะครับ กรีดนะครับ จากมุมแหลมนะครับ ของชั้นที่หนึ่งนะครับ กรีดมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ฝั่งขวา แล้วเราก็ทำฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันนะครับ ทำให้ครบสองกลีบก่อนนะครับ ตะแคงมีดแล้วก็ปาดใต้กลีบออกนะครับ แล้วเราก็ เซาะร่องตรงกลางนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็แกะซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ ทั้งแปดกลีบนะครับ และก่อนที่จะขึ้นชั้นที่สามนะครับ ให้ใช้ปลายมีดนะครับ ค่อยค่อยเกลานะครับ ค่อยๆเกลาตรงส่วนของ เกสรนะครับ ให้ต่ำลงนะครับ ปาดเนื้อฟักทองนะครับ ให้ต่ำลงกว่าชั้นที่สองนะครับ เมื่อเรียบเนียนดีแล้วนะครับ เราจึงค่อย เริ่มนะครับ ทำชั้นที่สามต่อนะครับ กรีดมาให้เป็นลักษณะมุมแหลมนะครับ ไม่ต้องลากยาวมากนะครับ แล้วเราก็ปาดใต้กลีบออกนะครับ จากนั้น แกะร่องตรงกลางด้วยนะครับ เราก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ ส่วนของเกสรนะครับ เราก็แกะให้สับหว่างไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงด้านในจน เอ่อ กว่านะครับ เราจะแกะไม่ได้นะครับ จนมันเล็กที่สุดนะครับ จนปลายมีดเนี่ยไม่สามารถแกะกลีบได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแกะนะครับ ต่อมานะครับ จะเป็นการแกะกลีบที่บานออกนะครับ ก่อนที่จะขึ้นกลีบนะครับ ให้เรา ปาดเนื้อฟักทองออกเล็กน้อยนะครับ เพื่อเก็บรายละเอียดอีกหนึ่งครั้งก่อนที่เราจะ แกะกลีบที่บานออกในชั้นต่อไปนะครับ การแกะกลีบที่บานออกนะครับ มีสอง วิธีนะครับ เราจะแกะให้สับหว่างนะครับ กับเกสรเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ากลีบที่เราแบ่งเนี่ย ส่วนเกสรเราแบ่งแค่ แปด กลีบนะครับ พื้นที่นะครับด้านนอกเนี่ยมันจะกว้างกว่านะครับ ทำให้กลีบเนี่ยอาจจะดูหยาบได้นะครับ ฉะนั้นอาจารย์นะครับก็จะขอ แบ่งกลีบนะครับ โดยที่ไม่สับหว่างนะครับ ก็คือจะกะนะครับ ให้ความกว้างเนี่ย ด้านโคนกลีบนะครับ ในแต่ละช่องนะครับ กว้างประมาณหนึ่งเซนนะครับ ก็คือนะครับ โดยการกรีดนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เฉียงขึ้นมานะครับ ความกว้างประมาณครึ่งเซน และฉีกกรีดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกครึ่งเซนให้เป็นมุมแหลมนะครับ กรีดขึ้นมา บรรจบกันนะครับ ความกว้างนะครับ ระหว่าง มุมนี้จนถึงมุมนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเซนนะครับ และกรีดนะครับ กรีดที่สองนะครับ ความกว้างหนึ่งเซนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเราก็ ปาดใต้กลีบออกนะครับ นะครับ แล้วก็ทำเรียงชิดกันไปเรื่อยๆนะครับ แกะกลีบนะครับ เรียงชิดกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการ เซาะร่องตรงกลางนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของดอกรักเร่นะครับ หรือว่ากลีบ ดอกรักเร่นะครับ แกะกลีบปาดใต้กลีบออกนะครับ แล้วก็ แกะร่องตรงกลางนะครับ หลังจากแกะชั้นที่หนึ่งนะครับ ครบรอบแล้วนะครับ ต่อมาชั้นที่สองนะครับ เราแกะสับหว่างกันนะครับ ก่อนที่จะขึ้นชั้นที่สองนะครับ ให้ปาดตรงสันนะครับ ออกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เรามีพื้นที่ในการแกะกลีบมากขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้วาดนะครับ เป็นลักษณะ มุมแหลมเช่นเดิมนะครับ ปาดลบมุมนะครับ วาดเป็นมุมแหลมนะครับ แล้วเราก็ปาดใต้กลีบออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เซาะร่องตรงกลางเช่นเดิมนะครับ นะครับ ลบสันโดยรอบออกก่อนก็ได้นะครับ วาดกลีบแล้วเราก็ ปาดใต้กลีบออกนะครับ แกะร่องตรงกลางนะครับ หลังจากที่เราแกะชั้นที่สองนะครับ สับหว่างกับชั้นที่หนึ่งโดยรอบแล้วนะครับ ชั้นที่สามนะครับ เราก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ปาดลบมุมตรงสันออกก่อนเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ วาดกลีบนะครับ เป็นลักษณะมุมแหลมนะครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปาดใต้กลีบออกนะครับ แล้วจึงแกะร่องตรงกลางนะครับ เราจะแกะเวียนซ้ายหรือเวียนขวาก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ ความถนัดของเรานะครับ และให้เรานะครับ แกะสับหว่างไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ส่วนล่างสุดเลยนะครับ ถ้าฟักทองเนื้อหนานะครับ เราก็จะแกะได้หลายชั้นหน่อยนะครับ หลังจากที่เราแกะกลีบนะครับ จนครบแล้วนะครับ จนเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ให้ทำการนะครับ ปาดเซาะนะครับ ใต้กลีบออกนะครับ กรีดให้เป็นร่องนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ถ้าเนื้อหนานะครับ เราก็ ปาดเนื้อออกก่อนนะครับ ถ้าเนื้อส่วนที่อยู่ใต้ฐานเหลือเยอะนะครับ ก็ให้ปาด ให้เสมอกับ ปลายกลีบชั้นสุดท้ายก่อนนะครับ จับประคองเบาๆนะครับ ระวังกลีบ ที่เราแกะแล้วหลุดออกหรือว่าช้ำเสียหายนะครับ หลังจากที่เนื้อใต้กลีบบางลงนะครับ เราก็ ใช้มีดนะครับ กรีดเป็นร่องนะครับ ตามซอกกลีบนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ระวังมีดบาดมือนะครับ ค่อยๆแกะอย่างระมัดระวังนะครับ อ่านี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ดอกรักเร่นะครับ ดอกรักเร่ แกะสลักจากฟักทองนะครับ